ก็เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือเมื่อเมื่อคลิปที่ผ่านมาความจริงครูอัดคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า กล้องน่าจะมีปัญหาที่ ยู เอส บี อะครับ เราเหมือนไปกระทบมันไม่ได้เลย พอกระทบปุ๊บ สัญญาณขั้วมันจะทำให้ไมค์ไม่ดัง พอไมค์ไม่ดังปั๊บภาพมันก็จะเหมือนกับไม่แสดงนะครับ เราอัดวิดีโออธิบายไปแล้วตรงนี้ตั้งแต่ข้อนี้นะครับ ปรากฏว่าเสียดายมากเลย เดี๋ยวต้องอัดใหม่นะครับ อัดใหม่ เดี๋ยวมาเริ่มข้อข้อที่เป็น ยี่สิบเอ็ด z กำลังสองใหม่อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวคลิปที่ผ่านมาเนี่ยครูทำสามข้อ ทีนี้มันอยู่ในข้อที่สามพอดีเลยต้องตัดบางส่วนในข้อนี้ทิ้ง ก็คือต้องอัดข้อนี้ใหม่นะครับ ก็พูดใหม่ ก็จะได้เหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองดูนะครับ มันต้องมาย้อนดูโปรแกรมบ่อยๆหรือเปล่าเนี่ยว่ามันยังคงอยู่เนี่ย ไมค์ตรงนี้มันจะไม่ active นะครับ คือไปไปจับตรงแป้นไม่ได้เลย นี่คืออุปกรณ์ โอเค มันยังได้อยู่นะครับ ก็ต้องไปหาข้อนั้นใหม่ตรงไหนอะนะครับ ข้อ สิบห้า ครับ ข้อ สิบห้า เป็นกรณี กรณีศึกษาพอดีเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด z กำลังสองบวก เก้า z บวก หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ โอเคครับ พูดไปซะเยอะเลยอะ ข้อนี้เสียดายอะนะครับ จะนอนอยู่แล้ว สี่ทุ่มกว่าแล้วก็ข้อนี้นะครับ ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดให้เราใช้วิธีไหนนะครับ สิ่งที่คนทั่วไปส่วนใหญ่จะใช้กันก็คือวิธีนะครับ วิธีสามพจน์สองเล็บ ซึ่งพอวิธีสามพจน์สองเล็บปุ๊บ ก็จะเกิดปัญหาว่าต้องมั่วตัวเลขอ่ะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หนึ่ง สิบคูณสิบ อย่างเงี้ย หนึ่งร้อย นะครับ ก็ได้สามสิบ ตรงนี้ก็ได้เจ็ดสิบนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ไม่ถูกแล้ว สมมติผิดแล้ว ไม่ได้แล้ว หนึ่งร้อย ไม่ได้แล้วนะครับ มันจะเป็นเก้าได้ยังไงนะ เป็นเก้าได้ยังไง ก็ต้องมั่วไปนะครับ มั่วไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ ถ้าเขาไม่ทรมานเรามากนะครับ มันก็ได้ ยี่สิบห้าคูณสี่อย่างเงี้ยนะครับ สิบสอง ก็ไปดูยี่สิบห้าคูณเจ็ดอีก เจ็ดห้าสามห้าทดสามสองเจ็ดสิบสี่ สิบสี่เป็นสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้ยิ่งไปไม่ได้เลย นะครับเมื่อยี่สิบห้าคูณสี่ เมื่อยี่สิบห้าคูณสี่ก็เป็นสี่คูณยี่สิบห้าได้ไหม นะครับสี่คูณยี่สิบห้าได้ไหมแบบนี้ครับ ปรากฏว่า จะได้ไหมตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย ก็เป็นเจ็ดสิบห้าตรงนี้สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่เจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเจ็ดสิบห้ากับยี่สิบแปด นะครับจะยี่สิบแปด ก็เป็นมีทางเป็นเก้าได้ครับ จะบวกลบก็มีทางเป็นเก้าได้เนี่ยครับมันตันแบบนี้ครับ ข้อนี้ นะครับ อ่าก็ต้องมั่วไป เมื่อเป็นยี่สิบเอ็ดนี้ไม่ได้ก็เป็นยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งลักษณะนี้นะครับ แบบเนี้ย ก็ต้องใช้เวลาไปอันนี้เป็นร้อยเลยนี่เป็นสี่เป็นไม่ทางไปไม่ได้ เป็นหนึ่งคูณยี่สิบเอ็ดมั่งไหม นะครับอยากให้ลองดูสถานการณ์จริงเนี่ยถ้าเป็นคุณครูก็จะใช้วิธีเนี้ยหนึ่งคูณยี่สิบเอ็ด นะครับยี่สิบห้าอันนี้ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ยี่สิบเอ็ดคูณสี่ก็เป็นสองสี่แปดแปดสิบสี่ สองสี่แปดไม่ได้นะครับวันนี้ก็จะล้มเลิกวิธีเนี้ย นะครับ นะจะล้มเลิกวิธีนี้ ทีนี้ก็มา มีวิธีเดียวคือสูตรนะที่เราจะใช้ได้ นะครับสูตร คราวนี้คุณครูจะจะให้ลองดูหลายๆวิธีนะครับ ตอนใช้นะครับถ้าสมมุติว่าเออเราถนัดสูตรลัดพอสูตรลัดทำไงดี สูตรลัดก็ต้อง มันมีสองสูตรนะครับที่ที่ครูแนะนำไปนะครับสูตรตรงๆเลย นะครับสูตรที่เป็น อ่าแบบดูนี่แป๊บนึงนะครับอ่ายังคงได้อยู่นะครับสูตรที่ สูตรที่ได้ตรงๆเลย x เท่ากับลบ b บวกลบ b square ลบ ลบ สี่ เอ ซี แล้วหาร สอง เอ นะครับแบบนี้กับสูตรลัดๆสูตรลัดของครูเนี่ยจะเริ่มจากอะไรนะฮะ เริ่มจาก แต่ ข้อนี้ไม่เหมาะสำหรับสูตรลัดตรงไหน ตรงที่ นะครับ ตรงที่สัมประสิทธิ์ไม่สวยเลยนะครับหารสองไม่ลงเออคือเอาสัมประสิทธิ์หน้า z กำลังสองไปหารแล้วมันไม่ลงตัว นะครับสูตรลัดมันจะเหมาะสำหรับ สัมประสิทธิ์ข้างหน้าหรือไม่ก็ตัวแต่ละพจน์เนี่ย เป็นหารแล้วเป็นจำนวนเต็มนะครับเป็นจำนวนเต็มถ้าหารเป็นเศษส่วนแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะ มันก็จะไม่สวยมันก็จะไม่เหมาะสำหรับสูตรข้อนั้นแต่ถ้าหมุดเราดันทุลังทำไป ฉันจำสูตรลัดได้อย่างเดียวก็ต้องเอายี่สิบเอ็ดหารเพราะสูตรลัดมันเร็วอย่างเงี้ย ใครฝังใจแบบนี้นะครับ ก็จะ ลองจะลองให้ดูนะครับว่ามันจะมาแบบไหนมันก็จะมาแบบนี้นะครับ z กำลังสอง บวกกับ ตรงนี้ก็เป็น เอาสามทอนเลยนะสาม สาม เก้านะครับ สาม z สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกกับตรงนี้ทอนไม่ได้แล้วนะครับเท่ากับศูนย์ ก็จะ มาตรงนี้ครับ พอมาตรงนี้ปุ๊บ โยกย้ายตรงนี้หน่อยนะครับที่ตรงนี้ว่าง ก็จะเป็น z เท่ากับเลย กับเครื่องหมายตัวกลางนะครับ ลบสามส่วนเจ็ดหารสองคือการคูณเศษหนึ่งส่วนสองบวกลบใส่รูท นะครับคำว่าหารก็เปลี่ยนเป็นคูณนะครับ คูณเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะ นะครับตรงนี้ก็เอาไปยกกำลังสองก็จะเป็น สามส่วนสิบสี่ ยกกำลังสองเลยนะกูเอาเอาบวกไปยกได้เลยนะครับเพราะว่ายกกำลังสองก็ค่าเป็นบวกเท่ากัน มันเอาตัวที่เป็นบวก ไปยกกำลังได้เลยนะครับ ก็แบบนี้ครับก็จะกลับเครื่องหมายตัวสุดท้ายนะครับ ลบหนึ่งร้อยส่วนยี่สิบเอ็ด นะครับ แบบนี้ นะครับมันยังยังมอง ไม่ออกอยู่นะครับก็ก็จะเห็นว่าจะต้อง ยกกำลังนี้ก่อนนะครับก็ได้เก้าส่วนสิบหกไม่ใช่สิเก้าส่วนสิบสี่คูณสิบสี่ สิบสี่คูณสิบสี่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเพราะนั้นก็เก้าส่วนหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ถูกไหมครับ ชึบ ปัญหาตรงนี้นะเท่ากับตรงนี้คือลบสามส่วนสิบสี่บวกลบ ตรงนี้ก็คือเก้าส่วนหนึ่งร้อยเก้าสิบหก สี่ สี่สิบหกโอเค ลบด้วยหนึ่งร้อยส่วนยี่สิบเอ็ด นะครับ <coughs> คือตรงนี้ก็รู้ได้แล้วนะครับว่า ว่า เป็นยังไงครับ ว่าก้อนเนี้ยนะครับ มันต้องมันน้อยกว่าศูนย์อยู่แล้วเพราะว่าบนน้อยกว่าล่างเนี่ยนะครับ นะครับมันน้อยกว่าศูนย์อยู่แล้ว แต่ตรงตรงนี้เป็นไงครับ ตรงนี้มากกว่าศูนย์นะครับ ก้อนเนี้ย กับก้อนเนี้ย นะครับมันมันต่างกันเพราะก้อนนี้มันมากกว่าศูนย์นะครับ พอมากกว่าศูนย์ปุ๊บ ตัวนี้มันน้อยกว่าศูนย์เนี่ยมันต้องติดลบนะครับพอลบกันมันต้องติดลบก้อนนี้นะครับนะครับ ก็ทำไงเห็นชัดๆเลยก็จะจะรู้ว่าถ้าสมมติว่าฟังครูไม่เข้าใจเมื่อกี้นี่นะครับก็จะเห็นว่าถ้ายกตรงนี้มานะ มันต้องมีการคูณไขว้กันแบบนี้การทำจริงนะเพราะว่าสิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยหาตัวเลขไปคูณแล้วทำครนเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเนี่ยมันไม่มี นะครับ ร้อย ร้อยเก้าสิบหกก็ลองดูก็ได้นะครับเอาไปหารได้ยี่สิบเอ็ด เราเราจะรู้ว่ายี่สิบเอ็ดจะคูณอะไรเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะก็ต้องเอาหนึ่งร้อยเก้าสิบหกตั้งแล้วหารด้วยยี่สิบเอ็ด นะครับก็เป็นเท่าไหร่ ก็เอาแม่อะไรนะครับแม่เก้า เก้า เก้า สอง สิบแปดนะครับแม่เก้ายังไม่ถึงเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ามันก็ยังเป็นเศษอยู่ดีๆเพราะฉะนั้นจะหาตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ นะครับมันไม่สวยตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิธีไหน นะครับวิธีที่คูณไขว้ นะครับ คูณไขว้นักเรียนจะเห็นอะไรบ้างนะครับก้อนนี้ นะครับดูนะครับก็เป็นยี่สิบเอ็ด อ่า ก็เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคูณเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โอเคนะครับแล้วก็ลบด้วยนี้คูณเข้ามานะครับ ใส่ศูนย์สองตัวเป็นหมื่นอาหารเนี่ยครับนี่ชัดเจนครับ ข้างล่างก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคูณกับยี่สิบเอ็ด นะครับก้อนนี้ นักเรียนจะมองออกได้แล้วครับว่าข้างล่างข้างบนเนี่ยจะเกิดเป็นรูทครับว่าตัวบนเนี่ยน้อยกว่าตัวล่างน้อยกว่าตัวหลังเยอะเลยนะครับลบกันก็จะเกิดเป็นลบก้อนนี้คือลบ แน่นอนนะครับ พอได้ลบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนักเรียนจะเป็นจะต้องหาต่อไหม นะครับ นะครับ เราก็สรุปได้เลยครับเนื่องจากนะครับ เนื่องจากนะครับ ก้อนนี้ทั้งก้อนเลยครับ หรือใน square root นะครับ ส่วน หนึ่งร้อยเก้าสิบหกถ้าอยากให้ได้เลขสวยๆก็ ก็คูณก็ก็คูณเข้าไปนะครับแต่เราก็ไม่จำเป็นนะครับเราก็อ้างก้อนนี้ทั้งก้อนเลยนะครับมันน้อยกว่าศูนย์นะครับ ดังนั้นดังนั้นสมการไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบอ่าว่าไปนะครับไม่มีคำตอบ เนี่ยครับข้อนี้ คือสูตรลัดบางทีมันก็ไม่ลัด เท่าไหร่นะครับเราต้องเลือกใช้เป็นนะครับมันก็ความจริงมันก็ ทำให้เรายุ่งยากนะครับแต่ถ้าหากว่า นะครับข้อนี้จะไม่มีวิธีนี้ก็ลอง ก็ก็จากจากคำตอบที่ได้จากตรงนี้นะครับทำให้สรุปว่านะครับ ในหนังสือจะมีการสรุปนะว่า นะครับ ว่าอะไรครับว่า ว่าก่อนที่จะเริ่มทำทุกครั้งเนี่ยนะครับบางบางทีนะครับ ก่อนที่เริ่มทำทุกครั้งถ้าถ้าจะให้ นะครับ นั่นรวดเร็วและไม่มีโอกาสผิดพลาดนะครับก็ควรจะเริ่มจากการเช็คคำตอบ เช็คคำตอบก็คือเช็คที่ตัวอยู่ใน square root ตรงนี้ นะครับเช็ค b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ก่อนทุกครั้ง นะครับ ไม่เชื่อลองลองเช็คข้อนี้ดูครับจะเห็นว่า อ่าตอนเช็คเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเช็คอะไรเลยนะครับเราเอานี่เลยนะ ตัวเลขที่อยู่ตรงนี้นะครับ a b c นะครับ อ่า b กำลังสองก็เป็น เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด ถูกไหมครับลบด้วย สี่ a a คือ ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย แค่นี้นักเรียนก็จะเห็นออก ออกแล้วนะครับว่า แปดสิบเอ็ด ลบด้วย ตรงนี้ก็คูณกันนะครับก็เป็น สี่ คูณกับ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็น แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ ใส่ศูนย์ สองตัว แปดสิบสี่ แล้วศูนย์ สองตัวแบบนี้ครับเรียบร้อยครับตรงนี้มัน น้อยกว่าศูนย์ นะครับ นะครับ สมการไม่มีคำตอบอันนี้จะเร็วมากนะครับเร็วกว่าเร็วกว่าเราไปเริ่มตรงนี้ด้วยซ้ำ เห็นไหมครับ เพราะถ้าเราไปเริ่มตรงนี้ปุ๊บเราอาจจะต้องเสียเวลาตรงนี้มายกกำลังไปคูณ ตามที่ครูได้ทำให้ดู แล้วก็มาสรุปตรงนี้ว่าโอ้ ทำมาแทบตายเกือบจะเกือบจะถอดรูทได้อยู่แล้วตรงนี้นะครับดันน้อยกว่าศูนย์ คือถ้าถ้ามันถ้า ทำให้ดีนะครับก็ควรจะเช็คตรงตรงนี้เป็นหลัก นะครับ เริ่มก่อนเลย นะครับเริ่มก่อนเลยเพราะว่าถ้า ถ้ามันมีคำตอบเนี่ยนะครับ มันก็ก็รู้ได้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ถ้ามากกว่าศูนย์เนี่ยนะครับ ก็จะมีสองคำตอบ นะครับมีสองคำตอบแน่นอนพอถ้ามันมากกว่าศูนย์ปุ๊บ ในรูทมันก็ถอดได้ไงครับพอถอดได้มันก็มีค่าสองค่า มีสองคำตอบก็หาก็ลุยเลยจะใช้สูตรจะใช้อะไรก็ว่าไป แต่ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มันเท่ากับศูนย์จะมีอีกตัวนึงนะครับ นะครับอันนี้คือไม่มีคำตอบนะตรงกับข้อนี้นะครับไม่มีคำตอบนะน้อยกว่าศูนย์เนี่ยมากกว่าศูนย์แล้วก็เท่ากับศูนย์พอเท่ากับศูนย์ปุ๊บถ้าใครจำได้ในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ หรือไม่ก็ไปดูสรุปนะถ้าเท่ากับศูนย์ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะเกิดเป็นรูทศูนย์คำตอบมันก็จะเป็นอันนี้ ดูในสูตรก็ได้นะครับแบบนี้ครับ มีหนึ่งคำตอบนะครับ แล้วก็เราจะรู้คำตอบเลยนะครับ มีหนึ่งคำตอบ คำตอบคือนะครับลบ b ส่วน สอง เอ นะครับ ถ้าเกิดกรณีที่ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์นะครับ ก็ไม่ต้องแก้สมการเลยก็หาคำตอบได้เลยนะครับ ยกเว้นถ้าเกิดกรณีนี้นะครับ ก็จะต้องยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีมีคำตอบนะครับ อันนี้เป็นตัวเช็คเบื้องต้นควรจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนทุกครั้งนะฮะ ถ้าไม่อยากทำยาวนะ ควรจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนทุกครั้งนะครับ เพื่อจะดูว่ามีคำตอบหรือเปล่า ถ้ามีเราค่อยทำ แต่ถ้าไม่มีเราก็สต็อปตั้งแต่บรรทัดนี้แล้วนะครับ สรุปได้เลยว่าสมการไม่มีคำตอบ ไม่จำเป็นจะต้องเริ่มมาก่อนแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อที่ดีมากๆ เป็นข้อข้อหนึ่งนะครับ ที่เป็นข้อที่ไม่มีคำตอบนะครับ โอเคนะครับ